บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคณะก็ได้ หรือว่าสบายดีทุกท่าน FC มาครับเตรียมตัวออก ใส่บุกกบเออต้นทุบกบ เดี๋ยว โอ้ใส่บุกกบ เดี๋ยว ดิกดิกดิกดักดิก ดิกดักดิก นี่ ดิก ไอ้ดิกเนี่ยไอ้หมัน เดี๋ยวเอาเหยื่อใส่ก่อนทีนะ วันนี้ไปไม่ไกลไปแถวบ้านนะครับวันนี้ลองดูใส่แถวบ้านก่อน เพื่อ กบมันจะไม่ลงห้วย ลุกดักดึก ปลาหมอปลาเข็งหน่อยนะครับปลาเข็งสดนะครับผม FC ทุบใส่ลายเลย กบหลายๆตัว ลุกดักเด็กฮะ สองตัวนี้รอกินดิบเลยปลาลุกมากินแล้ว ร้ายนะสองตัวนะ เนี่ย ใส่เหยื่อ ใส่เหยื่อก่อนใส่เหยื่อก่อน ลุกดักเด็ก รอมารอสิ นี่เลยดิกดิกรอมากเลย มีคนตรงหน้าด้วย รอไล่ไก่เลย ห้ามไล่ไก่นะเจ๊ะ โดนตีนะเจ๊ะ ใครไล่ไก่โดนตีนะเจ๊ะ ใส่เหยื่อนะใส่เหยื่อก่อน ดุกดิกดัก <laughs> ดุกดิกดัก ยี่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  ยี่ อยู่ยี่ เอา ยี่มาเกลี้ยงน้อย มาเล่นอย่างเดียวอยู่ยี่งานการทำเล่นอย่างเดียว เกลี้ยงน้องอย่างเดียว ไปไม่ไกลไปเนี่ย ไกลบ้านประมาณ100 เมตร ลองใส่ดูนะครับผม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำเป็นไม่กินอีก ปกติกินนะนี่ ปกติเสร็จนะนี่ อันนี้เป็นอะไรวะเงียบเงียบวะเฮ้ย ฮะ เงียบเงียบเงียบจัง อารมณ์ไม่ดีเหรอ อารมณ์ไม่จอย ยี่ยี่ยี่ ยี่มานี่ยี่ เฮ้ย โอ้โหมาแล้ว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 ตัวตึงตัวตึง เนี่ยมาเลยมาเนี่ยมาเนี่ยโชว์ตัวแล้วยี่ มาเนี่ยเร็ว ไปไหนมา ฮะ ไปไหนมา ถามไม่ตอบอีก มึงตอบมาก็ยุ่งเลยกูเนี่ย ยูยี่มายูยี่มาไปแล้ว นี่ไปทีละ ไปชมน้องกันนะครับผมนี่มาคนรอรอไหม นี่รอเลยคนรอคนรอคนรอจ้าคนรอจ้า รอนี่รอป่ะไอ้นี่มีสองตามสองหน่วยเฮ้ยเด็กเด็กเอ้ยอย่ายังรอ FC โชว์ยูยี่ก่อนยูยี่ยูยี่ยูยี่ คอปเตอร์นอนอยู่เดียวแก่แล้ว ไม่ไหวแล้วใช่ไหมเตอร์ เอาสู้ต่อไปมึง ไป FC เดี๋ยวไปหาบอลนะบอลเนี่ยข้างหน้านี่นะ ไม่แน่กบอาจจะรวมอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ลูกสาบเนี่ยลูกสาบลุงลุงอร่อย ลุงอร่อยลงหาปลาแล้ว อึ๊บ มีกู้ในสายแล้วนะ เนี่ย คือกูเล่สระนะ ปลาตัวอะ ลุงสาบบอกมีกบสองตัวอยู่บ่อนี้นะครับผมมา เดี๋ยวอ๋อ ฮะ ตัวไหน ปืนตัว ร่องตัว โอ้ไก่ที่น้องเออเอาทึงนี่ก่อน บอกอยู่ใต้มีตัวหนึ่งครับ <laughs> เอาอยู่บ่อนี่ก่อน ไก่โพดนะครับผม สาบอกมีกบสองตัวครับผม มาสีเฮา หน่อย เสียงอะไรวะอยู่ข้างในวะ น่ากลัวยังเลย ไอ้ทำแล้วก็ไอ้ทีนั้นเดี๋ยวกบมันจะดิ้นมันจะ มันออกได้นะครับผม นี่ มัน เหยื่อปลาหมอเลยนะปลาหมอสด นี่ครับผม นี่ เดี๋ยวกบมันดันล้มเลยสิ กันไว้ครับผม โอ้ ตัวนี้มั่นใจนะผม FC ดูทำเลน่าจะใช้ได้เลย น่าจะเหมาะเจาะ ไม่พลาด ไม่พลาด มั่นใจ มั่นใจสุดๆ ลองดู ลองไม่รู้ โอ้ หักซ้ำอีกที โอ้ หักซ้ำ ฮะ ตายแล้ว ไม่หักเลย ทีมันหักแล้ว โอเค โอเค เดี๋ยวไปชามมาลุ้นกันนะครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ